อันนี้เสียดอำครับ
นี่ฮะทีเด็ด ใส่นิดเดียว
ใส่เดียวพอนี่
เนี่ย
<laughs> แม่นเตี้ยประกันความอร่อยว่าซั่นแต่ว่ามันมาสูตรโบราณ อำเป็ดครับผม นี่ ปาดน้ำลายแตกเลยพี่น้อง สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็โอ้ยมายามน้องครับผม นี่ น้องได้เมนูพิเศษป๊าดยางจวดเลยมาเบิ่งครับนี่
เมนู
นี่มาพบกับเชฟหนุ่มครับ จานหนุ่มครับคู่คู่อีสานพาทัวร์ครับผม
คุยสารพาทัวร์ครับติดตามเลยครับตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับ
เออ ติดตามได้ครับ อืมไว้คลิป
เลี้ยงลูกอยู่
เออ <laughs> ใส่ไรกับเสียบไรนี่ครับผงชูรสป๊าด อันนี้ว่ามาเยี่ยมน้องไส้ครับเออพอเราขาเป็ดไปถ่ายได้ไหม ยังจังเลย
โอ้
โอ้
โอ้ย้
โอ ยกันอนาถาแต่ว่า
โอ้ยบือบือบือ
ลาบเป็ด จะได้บ่ได้ไทยตอนลกคนให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ป๊าดถู
สูตรโบราณเนี่ยเป็นว่า
สูตรโบราณเลย มือเนี่ย
คันบักนาว
อืมสูตรโบราณ
เดี๋ยวเผ็ดบ่ไอ้
ฮะ
เดี๋ยวเผ็ดบ่
โอ้ยเผ็ดเลยค่อยแซ่บ
ชิมดู
เสร็จแล้วมั้
ใส่ครบหรอมั้งบ่รู้กัน
นี่ครับ
พอแล้วบักนาวแต่งไว้ให้แล้วใส่ไว้แล้วบักนาวคั่นไว้ให้แล้วจะใส่ข้าวคั่วหอมกินเลย
ซิมครับผม นี่
ฮึบ ลืมใส่น้ำปลา
ป๊าด สุดยอดครับผม
เออผักน้ำน้ำบัดนี้
ใส่หอมครับผมนี่ ลาบเป็ดสูตรโบราณ ป๊าด
เอ้ย
เอาเดี๋ยวแล้วบ่
เป็ดมันต้องอำ
เป็ดต้องแบบอำตัว เอา พอไป
พอ
เออมาพอแล้ว
น้ำตกบ่
ฮะ
ใส่น้ำตกบ่
แบบเด
เอาใส่นั่นเนี่ยใส่น้ำซุปอ่ะ
เออใส่ตัวใหม่ตัว
เออ
อืมก็ขี้สันมันจะกินนะ
นี่ ใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียวพอนี่
เนี่ย
<laughs> แม่นเตี่ยแม่นยี่เตี่ย
นิดเดียวใส่นิดเดียวไม่ใช่ไร
ใส่นิดเดียวเลยครับป๊าดแบบนี้สูตรน้ำโต๊ะครับผมรับประกันความอร่อยว่าซั่นแต่ว่ามันมาสูตรโบราณ ใส่สมุนไพรน้ำ เดี๋ยวเอาเอาซีมยังไงวะ ป๊าดด้วยกัน อำเป็ดครับผม นี่ ป๊าด
ไป
เอาคนไปนะ
นั่นเนี่ยของ
ป๊าดมันไม่แตกได้พี่น้อง เอาขอชิมเป็นไงก่อน เอาทับพี่แบบนี้ละ กินชิมได้ นี่ครับผม อืม อู้อ่ำแซ่บว่ะ อืมมันมีเลือดเข้าไปไหมแบบ มันกลมกล่อมเข้าไปนะ